สวัสดีครับ เป็นยังไงล่ะครับ <laughs> หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ออกมาสำลอกคำพูดว่าการที่ไปหาเสียงบอกว่าไล่หนูตีงูเห่า เป็นแค่การโฆษณา เพื่อจะให้ประชาชนมาเลือก อ้าว นี่แสดงว่าหลอกกันดิ เออ บอกว่าเป็นการคำโฆษณาเพื่อให้ประชาชนมาเลือกว่าช่วงตอนนั้นประชาชนกำลังเกลียด งูเห่าเกลียดหนูอนุทิน เออ แล้วแล้วก็มาหลอกว่าจะไม่เอาเขาผู้สุดมาเอา อ้าว และไอ้นโยบายที่บอกว่าเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทที่จะแจก แล้วก็ จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ค่าแรงหกร้อยบาท นี่แสดงว่า เป็นคำพูด ที่ ทำเพื่อหาเสียงเหรอ ไม่ใช่ว่าจะทำจริงเหรอ เป็นคำพูดที่จะหาเสียงเหรอ โอ้โห หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ตายแล้ว ถ้าพูดแบบนี้ จะไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วมั้ง พูดไปได้ ว่าเป็นคำพูดที่ใช้หาเสียงอย่างเดียว ไม่ได้เป็นนโยบายพรรค ประชาชนทุกวันนี้เขากินข้าวหอมมะลินะ เขาไม่ได้กินแพลงก์ตอน ไม่ได้กิน ตะไคร่น้ำนะ จำไว้นะฮะ จะไปไม่รอดแล้วมั้งพรรคเพื่อไทยเนี่ย เสื้อแดงก็ไม่เอาด้วยแล้ว หมดแล้ว หมด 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 หมดแน่นอน